อ่ะสวัสดีพี่น้อง ยายจื้น ลำเพลิน Official มื้อนี้จะให้เบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆสำหรับ มื้อนี้อยู่ทั้งอำเภอบ้านฝาง บ้าน สร้างแก้ว เพิ่นพี่น้องกำลังมาตั้งสิ่งตั้งของขายสิ่งขายของยามมื้อแลงกับหมอลำคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อ้าว โอ้ยบรรยากาศบ่น่ารอดเด้พี่น้องมื้อแลง ตกแท้แน่นอน อืมมืดครึ้มมาแล้วมีลมพร้อม ทั้งทีมงานกำลังเก็บสิ่งเก็บของเอาลง สิ่งใดที่มันต้านลมเอาลงไว้ซะก่อน พี่น้อง โอ้ นี่แหละชีวิตของหมอลำ บรรยากาศ น่าหวาดเสียว ได้ยินข่าวว่าน้ำวิหกกะเจอพายุ มื้อนี้ หลังเวทีพัง ก็ยังว่า จะได้เป็นเด้อ ทีมงานเฮาก็ได้ อืม โอ้ยบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทางบูธก็กำลังสิตั้ง มึงพี่น้อง ลมมาแล้ว มาแตะลมเด้ออย่ามาแห้งเด้อมาซ้ำนี่ ฝนก็อย่าสมาเถอะย่าน เป็นจังได บรรยากาศ หืม
ครับ
บรรยากาศเฮาคือเป็นจังซี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าหนุ่มบ่าวมีมิอืม
บรรยากาศเหมือนกับว่าฝนจะตก
คุณ
แต่ไม่ต้องกลัวเต็นท์ปลิวครับ เนื่องจากเรา
มีจื้นแล้ว
ตกสลักไปแล้ว
<laughs>
<laughs> แล้วก็ไม่ต้องกลัวจื้นด้วยนะครับ นี่
จื้นแล้ว
จื้นแล้วครับ จื้นอยู่แล้ว
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยวังแรงนั่น ตอนยายจื้นไปนอนอยู่หลังอาคารลมยังแห้งแห้งกว่านี้ซ้ำ
พ่อกินอาหารทะเลได้ปะครับนี่
เดี๋ยวนี้บ่ใครกินจ้ะ
โอ้ว่าจะเผาให้กินนะนะ
<laughs> กุ้ง
กุ้งเผา
กุ้งเผาบ่เดี๋ยวว่าจะกินตอนลงเทพ
โอ้ยลงชลบุรีแล้วเนาะ
อ่าได้ยินข่าวว่าปลายังก่อน
ป๋า
เออเราเตรียมอาหารทะเลไว้ถ่าแล้วว่าซั่น
เห็นอยู่ครับ
ใจวีใจว่อนพี่น้อง บรรยากาศ บ่เป็นใจสำหรับ งานการแสดง
มือนี่
ทุกคนเก็บสิ่งเก็บของเขาไปรวมอยู่ในอาคารเบิดแล้ว หลังเวทีแปลนไม่ได้
แม่นบ่ครับ
อืม
โอ้ยจะกินตำบักหุ่งมานี่บ่
เขาย่านเขาเจ้าย่านเวทีพังเขาเจ้าลงในอัน อันนั้นลงมา
แม่นครับ ของงาน
น้าวิหกบ่
แม่นอยู่พ่อ
อยู่ไสเขาเล่นอยู่ไส
แม่นอุดรบ่
คือได้ยินว่าเวทีพังแล้ว
พังแล้วครับ
บางหาโมงแรงนะ
ครับเขาลงเฟซ
อืม โอ้ย มื้อนี้ก็ว่าบ่แจ้งอีกเด้
แม่นครับ
ให้ฮอดตีสองตีสามนี่ล่ะ อยู่อยู่ดอกตอกลักไว้ เสียกมัดไว้
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปเดินซับ นี่ นี่ตัวตัวชนวนด้วยที่จะเข้าใกล้เลยพ่อ
เฮ้ย
ฟ้าแลบนี่
<laughs> จะว่ายับออกมาเลยนี่ ร้านค้าร้านขาย เป็นไงแม่
อันแน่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 
บรรยากาศคือเป็นจังซี่
จ้า จืนแล้ว
หืม บรรยากาศคือเป็นจังซี่มื้อนี้
โอ้บรรยากาศเศร้าหมอง
อืม <laughs>
ให้ร้านถ่ายรูปนั่นแน่นี่
เอามาถ่ายมาถ่าย
คนอุดรคือกัน
อืม โอ้ย มื้อวานบ่เป็นจังซี่เนาะ
หมู่บ้านอยู่อุดรเลยเนาะค่ะ
มื้อวานเป็นอุดรกับสารคาม
อายืนยืนเจ้าคือจอยแท้
บ้านกับพังหลายหลัง มันบ่อ้วน
เจ้า เอามาอยู่ใกล้ๆเอามาใกล้ๆก่อนที่พ่อแล้วนั่น
เอามาถ่าย มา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  พี่น้องเพิ่นมาขอถ่ายรูปนำ ถ่ายกับหลานหน่อยไปอาบน้ำได้ล่ะมื้อแลงมาเบิ่ง
จ้าไป
เริ่มแต่สองทุ่มว่าซั่นเพิ่นว่า เป่าลิ้นตะเวียงตะเวนเพิ่นบ่ให้สอดแจ้งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ มาแวะมาทางสมที่โอที่กันนะ
มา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 เร็วเร็วกำลังเย็น
อืมมามาลองเบิ่งจักขวดเบิ่งดู
เดี๋ยวว่า
เป็น
ยายจืดมาหอดหมองเลยมาเนี่ยยายจืดเอา
อ่า หอดหมองหอดบอน
มาหอดหมองหอดก่อนเลยมือละมือละหนึ่งพันขวดได้แจก
บัว
แจกมือละหนึ่งพันขวดเลยสำหรับ
ขอบคุณครับ
คนที่มาเบิ้งสาวหน่อยละ
จ้า
ครับผมเขาแจกอย่างเดียว
นั่นแจกมือละพันขวดพี่น้องได้ยินข่าวว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเรียนไซ
แมนครับ มาได้เลยครับ
ไปเลยพี่น้อง
เห็นพูดผม
อ่าเห็นบุตรสมโอที่ยางมาเลย
มาเลยครับ ย่างมาเลยครับเติมพลังได้ตลอดครับ
ได้ยิน เอ่อเห็นที่ในช่องกันแล้วยายจืนเพิ่นลงวิดีโอ ลงอันชีพไปว่า สมโอที่เพิ่นนั่นแจกมือละพันขวดแม่นบ่
แมน
มาถามเลย
ครับผม
อ่าหยิบได้พร้อมหยิบเอาเลยพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็สิ เบิดอยู่ดอกติ
โอ้ครับ
คิดว่า
ความอำนวยแบบคือโอเคแหละครับ
เนาะ เออ บันโดนบันดาลอย่าตกเด้อฝนเด้ออย่าตกลงมาเด้อ เออให้พี่น้องได้มาเบิ่งมาชมผลงานการแสดงมื้อแลง ส่วนแม่ค้าแม่ขายก็เตรียมแต่ว่าบ่ทันได้เอาลงเบิดอยู่ว่าซั่น <laughs> ย่าน ฝนมาย่านเก็บบ่ทันว่าซั่นเพิ่นว่า เวทีเฮาก็กำลัง เอาลงเป็นบางส่วน แนวใดมันต้านลมเอาลง แนวใดที่มัน เป็นจะ พังจะเพ เอาลงไว้ ว่า ศาสตร์พี่น้องกับพันออลอดเอแลดเบิดลมมาบางนึงหั่น ตอนนั้นกับปู อย่างสวยงาม <laughs> เป็นระเบียบเรียบร้อย อืม ใช่ล่ะใช่ล่ะ กำลังเก็บสิ่งเก็บของพี่น้องแต่ว่าบ่บ่แม่นเช่าแสดงเด้คือเอาเอาเอาแนวใดที่มันต้านลง อันนี้ที่มันต้านลมลงไว้โอ้ยอย่าตกเด้ออย่าตกเด้อจังไดก็ได้ อืมคำจะน้อยก็ เศร้า เตรียมการไว้พี่น้องเตรียมการไว้ บ่อยากให้ตกดอกเอาเอา ให้จิตเป็นกำลังใจให้ครับ ลูกหลาน แผนกเวที เอาลงเอาลง อย่าเอาไว้โดนหามันมามันบ่บอกใครได้บุมบัมบุมบัมมาเลยได้ลุ่ม ระวังในล่ะผู้อยู่สูงสูงก็ได้ จับมันมันเด้อผู้อยู่สูงน่ะ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ พึ่งสึก ลมยังบ่ทันได้เซาพี่น้อง คุณฟ้า โอ้ย เบื่อหน่ายบรรยากาศแบบนี้ บ่อยากให้เกิดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเขาเจ้า ไปแล้วพี่น้อง เป็นการเตรียมพร้อมพี่น้อง คันมันแย่แล้วมันสิแก้บ่ทันของพังเสียหาย ชั่วสิ ได้เบิ่ง พี่น้องเพิ่นก็จมอยู่ โอ้ยปิ่นก็มาเป็นมือจังซี่เนาะว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพุ่นบรรยากาศเว้ย ก้อนเมฆเด้พี่น้องหั่น พุ่นน่ะ รอดบ่ล่ะมื้อนี้ เอารอดบ่รอดท้าพิสูจน์เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องว่ามันสิตกหรือบ่ตก แม่ยายจืน พาออกมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอก แล้วก็เบิ่งการ อ่ารื้อถอนสิ่งที่มันต้านลมลงกองไว้ซะก่อน บ่อยากให้มันพังมันเพ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวรอคลิปต่อไป สิมีเหตุการณ์อีหยังบ่ในคืนนี้ ในตอนนี้ หรือตอนต่อไป ให้พี่น้องคอยติดตาม กับบรรยากาศน่ากลัว พุ่นน่ะมืดครึ้มมาทั้งลม เอา พี่น้องเบิ่งแล้วจะกะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่ง แล้วก็ให้พี่น้อง อ่าอย่าลืมเด้ออย่าข้ามโฆษณา เบิ่ง เพื่อความสนุกเบิ่งแล้ว ก็ ฝาก ให้พี่น้องเห็นความคิดเห็นมา ว่าสิเป็นจังไดอ่ะคุณอ่ะกำลังขนสิ่งขนของย้ายสิ่งย้ายของ เอา ยุติคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวจังพบพ้อกันคลิปต่อไปขอบคุณสวัสดีเด้อพี่น้องอย่าลืมติดตามช่องยายจื้นลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ